รักออนไลน์หัวใจโดนหลอกตอนที่สี่หนุ่มช่างระแวงมองหาสาวชุดแดง สาวบริกรค็อกเทลกลับมาพร้อมกับเครื่องดื่ม ลูซี่เอนหลังพิงเก้าอี้ สัญญาณเตือนในหัวเธอแผ่วหายไปพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์ของเขา ซึ่งเธอไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นัก เขาพูดถึงภรรยาราวกับเธอยังอยู่ อาจแค่พลั้งเผลอโดยบริสุทธิ์ใจเหมือนเขาอธิบายก็ได้หรือเขาอาจจะใช้เรื่องพ่อม่ายทั้งหมดเป็นเครื่องมือต้มตุ๋นใช่เป็นไปได้ คุณทำอะไรเป็นงานอดิเรกเขาถามฉันไม่มีงานอดิเรกจริงๆจังเธอตอบพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบโมอิโต้หรือเธอควรจะเชื่อเขาดีเพียงเพราะเธอโกหกเรื่องตัวเองนิดหน่อยไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องโกหกด้วยนี่ เขาอาจจะพูดความจริงและอาจต้องก้าวต่อไปจริงๆแม้แต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่มีเขาตื้อราวกับสนใจจะรู้จักเธอจริงๆไม่ใช่แค่ชวนคุย คุณต้องทำอะไรเพื่อความสนุกบ้างสิครับบางทีเธออาจจะกำลังมองหาปัญหาในที่ซึ่งมันไม่มีอยู่และเอาความรู้สึกผิดของตัวเองไปป้ายใส่เขา ว่าแล้วเธอก็ตกลงใจจะเชื่อเขาไปก่อน ฉันไม่ใช่คนประดิษฐ์ประดอยเธอจิบเครื่องดื่มและปล่อยความทรงจำของโมอิโต้ในอดีตไหลลงสู่สมองเครื่องดื่มรัมผสมมิ้นท์ชนิดนี้มักจะทำให้ลูซี่หวนนึกถึงกระท่อมสักหลังในเม็กซิโกหรือการนั่งเล่นกับเพื่อนๆบนหาดในบาฮามัส ฉันวาดรูปไม่เป็น เย็บผ้าไม่ได้ติดกาวก็ไม่เก่งเธอเสริมเธอจิบเครื่องดื่มอีกอึกหลังจากนั้นก็เล่าเรื่องที่เธอโดนกาวร้อนลวกมือตอนทำมาลัยในวันคริสต์มาส เธอยังเล่าถึงประสบการณ์ครั้งไปปีนผาและถูกแฟนสมัยเก่าบังคับให้ไปเล่นเรือคายัก มันหายนะทั้งสองครั้งเลยแล้วงานอดิเรกของคุณล่ะ เธอถามผู้ชายที่กำลังมองเธอจากอีกฟากของโต๊ะ ก็ไม่เชิงหรอกครับถ้ามีเวลาว่างผมจะปรับปรุงบ้านติดตู้ลอยหรือปูพื้นใหม่เขายกขวดเบคขึ้นมาดื่มพอลดเบียร์ลงเขาก็พูดว่า ผมพาสุนัขไปเดินเล่นบ้างยิงนกบ้างก็มีแค่นี้ เธอคิดภาพเขาขณะทำทั้งสองกิจกรรมออกยามเขามีเข็มขัดเครื่องมือเกาะสะโพกหรือตอนเขาใส่ชุดกึ่งลำลองของทหารมีปืนอยู่ในอ้อมแขนและสุนัขผู้ซื่อสัตย์อยู่แทบเท้าดูดีมากแมนสุดๆเธออยากรู้ว่าเขาใส่ชั้นในขาสั้นลายทหารหรือกางเกงในสีขาว แต่ดูแล้วน่าจะเป็นคอมมานโดมากกว่าคุณทำอะไรช่วงหน้าหนาวได้ไปเล่นสกีที่ไหนหรือเปล่าหรือว่าหนีร้อนไปพักแถวเม็กซิโกเขาถามแทรกขึ้นกลางความคิดใต้สะดือของเธอ พฤศจิกายนปีก่อน ฉันกับเพื่อนไปพักผ่อนที่เกาะพาราไดซ์ค่ะ เราดื่มมากไป เล่นพนันหนักไปและสนุกกันเกินไปด้วย ไม่ใช่ความผิดของเธอนะที่สมองเธอเผลอไผลคิดอะไรบัดสี เพราะนับแต่วินาทีแรกที่ก้าวผ่านประตูเข้ามา เธอก็รู้สึกได้ว่าสายตาของเขาขณะจับจ้องมองเธอประหนึ่งลำแสงพิฆาต เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเคยตกเป็นเป้าความสนใจของผู้ชายคนไหน ไม่ใช่แบบไม่สนใจอย่างอื่นหรือคนอื่นเลยแบบนี้แน่ ไม่ใช่ขนาดเมินสาวเสิร์ฟเสื้อตัวรัดติ้วยิ้มทอดสะพานให้ตอนเสิร์ฟเครื่องดื่มอย่างนี้ ปีนี้ฉันไม่ได้ไปไหน แค่โพคาเทโร่ก็ไม่ได้ไปหรือครับ เขาถาม อ้างถึงเมืองที่ห่างจากบอยซีไปทางตะวันออกไม่กี่ร้อยไมล์ ไม่ค่ะ ฉันทำงานตลอด ในแสงสลัวแบบนี้ ดวงตาเขาดูเป็นสีดำ ผมดกหนาปอยหนึ่งตกลงมาปกหน้าผาก ขนาดอีกขดม้วนงออยู่เหนือหู นี่ก็ผ่านเวลาหนวดใหม่ขึ้นมาหลายชั่วโมง เขาจึงเริ่มคึมนิดๆ ตามแนวกรามเหลี่ยมๆของเขา ไม่มีแฟนโฉบมาอุ้มคุณพาไปฉลองวันหยุดด้วยกัน ไม่มีค่ะ ฉันไม่มีแฟนมาปีหนึ่งแล้ว พูดเป็นเล่น เขาพูดเหมือนนี่เป็นเรื่องยากจะเชื่อ โรซี่คนโมฮิโต้ด้วยก้านมิ้นที่เสียบมา เรื่องจริงค่ะ ฉันหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์ เธอลูบหยดน้ำข้างแก้ว แล้วแขนเสื้อเฮงซวยของสเวตเตอร์คอปาดก็ไหลลงอีกจนได้ ถ้าเธอรู้ว่าเสื้อจะก่อปัญหามากขนาดนี้ เธอคงใส่ตัวอื่น ชีวิตฉันยุ่งกับผู้ชายทุเรศทุเรศมามาก ฉันเลยตัดสินใจจะหยุดไว้สักพัก ก่อนจะขยาดไปมากกว่านี้ คุณขยาดผู้ชายแล้วหรือครับ ใช้คำว่านายจะเหมาะกว่า เธอดึงเสื้อขึ้น คุณพักเรื่องนี้มานานแค่ไหน เธอไม่อยากสารภาพเลยว่าเธอไม่มีเดทจริงๆมานานโข สักพักหนึ่งแล้วค่ะ เธอตอบ แล้วเธอก็ไม่ถือว่าคืนนี้เป็นเดทด้วย คืนนี้เป็นเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นมากกว่า เธอยอมมาเจอควินเพราะเขาส่งอีเมลฟูมไฟล์มาถึงสองฉบับ เธอเลยรู้สึกสงสารและเอออยากมาดูว่าเขายังดูดีเหมือนเดิมกับที่เธอเคยจำได้หรือเปล่า ปรากฏว่าเขาดูดีไม่เท่าเดิมเลย เขาดูดียิ่งกว่าเดิม ฉันขออยู่อ่านหนังสือดีๆ ดีกว่ามีเดทห่วยๆ พอไม่มีหมวกเบสบอลสีแดงส่งเงามาบดบังใบหน้าครึ่งบน เธอก็เห็นร่องรอยบางๆ ตรงหางตาของดวงตาสีน้ำตาลเข้มคู่นั้น บ่งบอกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่าย คุณเจอนัดเดททางเน็ตแย่ๆมากี่ครั้ง พวกนั้นก็ไม่ใช่เดทของจริงอีกเหมือนกัน ให้ตายสิ เรื่องโกหกนี่ชักกลบเกลื่อนยากขึ้นทุกที แล้วคุณเจอมาเยอะแค่ไหนล่ะ เขาโน้มหน้าเข้ามาและวางแขนบนโต๊ะ เขาเอื้อมมือไปหาเทียนและดันมันจากมือข้างหนึ่งไปหามืออีกข้างหนึ่ง นาฬิกาข้อมือสีเงินของเขาขูดไปกับผิวโต๊ะเรียบๆส่วนใหญ่ผมเจอคนดีๆแต่ไม่เหมาะกับผมเท่านั้นคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมขอนัดครั้งที่สองเป็นคนเดียวที่ผมเฝ้าคิดถึงหลังจากได้เจอเป็นคนที่ผมอยากรู้จักให้มากขึ้นเขาเงยหน้าขึ้นจากเตียงมองเธอราวกับเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในบาร์แห่งนี้เขาว่าตาคุณแล้วบางอย่างในเสียงของเขาส่งความอบอุ่นวาบหวามแน่นไปทั่วผิวกายเธอไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำแถมไม่เชื่อเรื่องที่เขาบอกกว่าครึ่งแล้วทำไมเขาถึงทำให้เธอรู้สึกวาบหวามเช่นนี้ตาฉันทำอะไรคะ เล่าเรื่องนัดเดททางเน็ตของคุณอ๋อจริงสิผู้ชายที่ฉันเจอทางเน็ต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่อยากมีเซ็กไร้ความหมายกับเป็นไอ้บื้อตัวจริงเสียงจริง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนขี้เหงาอยากมีแฟนใจจะขาดจะสาวคนไหนก็ได้ ส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคณะลูกขุนกำลังตัดสินใจอยู่ ผมจัดอยู่ในกลุ่มไหน เธอยกแก้วขึ้นจิบก่อนจะตอบ ลูกขุนกำลังพิจารณาอยู่เขาทาบฝ่ามือกับโต๊ะและเอนแผ่นหลังพิงเก้าอี้เขามองดูเธอหลายอึดใจก่อนจะเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่น คุณคิดยังไงเรื่องผู้ชายสามคนถูกฆ่าเมื่อไม่นานมานี้ ลูซี่วางเครื่องดื่มบนโต๊ะโว้จะมีวิธีไหนทำลายบรรยากาศได้ดีกว่านี้อีกเธอเคยเจอเหยื่อหนึ่งในสามนั้นแค่คนเดียวรอเรนซ์หรือเลิฟสติกจัดอยู่ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประเภทมองหาเซ็กไร้ความหมายและเธอก็สังหารเขาไปเรียบร้อยแล้วในบทที่สามหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์เธอก็อ่านหนังสือพิมพ์เจอว่ามีคนฆ่าเขาตายจริงๆคิดแล้วก็สยองเป็นความบังเอิญครั้งใหญ่ที่เธอพยายามจะไม่นึกถึง เธอจ้องมองดวงตาสีเข้มของควินสงสัยว่าเขากำลังห่วงสวัสดิภาพความปลอดภัยของตนเองอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเธอเป็นผู้ชายก็คงกังวลอยู่เหมือนกัน คุณกลัวจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือไงคะเขาหัวเราะในลำคอขำเสียเต็มประดา แล้วจึงยกเบียร์ขึ้นจ่อปากไม่เลยผมดูแลตัวเองได้เขาบอกก่อนดื่มเลิฟสติกก็คงคิดแบบนั้นคุณรู้หรือเปล่าว่าคนร้ายเจอเหยื่อด้วยวิธีไหนเขาสั่นหัวและลดขวดลงเบียร์หยดหนึ่งค้างอยู่ที่ริมฝีปากด้านบนเขาจึงจัดการเลียทิ้งคุณล่ะไม่ค่ะตำรวจคงเจอหลักฐานไม่มากพอ เขาวางขวดลงบนโต๊ะสายตาเปลี่ยนลำแสงพิฆาตอีกหนราวกับว่าสิ่งที่เธอพูดสำคัญมากอะไรทำให้คุณพูดแบบนั้นวิธีแสดงความสนใจของเขาช่างแปลกพิลึกแปลกจริงๆนะแต่ขณะเดียวกันก็น่าปลื้มด้วย โดยทั่วไปตำรวจจะไม่บอกอะไรกับนักข่าวหากยังมีหลักฐานไม่มากพอเธออ่านหนังสือมาหลายเล่มและเคยสัมภาษณ์ตำรวจมาหลายนายจนพอจะคาดเดาพฤติกรรมของพวกเขาออกเธอต้องรู้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของงานควินเป็นช่างประปาเขาไม่จำเป็นต้องรู้วิธีการทำงานของตำรวจตำรวจจะเก็บข้อมูลบางส่วนในคดีเอาไว้เสมอค่ะ ก็พวกรายละเอียดที่มีแต่ฆาตกรเท่านั้นที่รู้ยังไงล่ะคะทีนี้ถ้าตำรวจเจออะไรไม่มากก็จะไม่ยอมปล่อยข้อมูลออกมาก็ย่อมต้องปล่อยข้อมูลออกมาไม่มากเช่นกัน คิ้วเข้มของเขากดต่ำนางพยาบาลรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงนั่นสินะนางพยาบาลจะรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงเธอยิ้ม Cold Case File ไงคะจำได้หรือเปล่าอ๋อเขาเงยศีรษะไปด้านหลังจริงด้วยคุณเคยเดทกับผู้ชายที่ถูกฆ่าไหม
รูซี่ก้มมองโต๊ะ
มือเธอวางอยู่ข้างแก้วหลังเลิฟสติกตายหนังสือพิมพ์ก็ประโคมความจริงว่าเขาแต่งงานแล้วแต่ดอดไปสร้างฮาเร็มหนุ่มโสดในอพาร์ตเมนต์บนถนนสตรีทซึ่งศพของเขาก็ถูกพบที่นี่ข่าวออกมาน่าเกลียดและทุเรศมากครอบครัวเขาไม่ควรจะตกกระไดพลอยโจรจนเป็นข่าวพรรค์นี้ รูซี่ไม่อยากพูดถึงเลิฟสติกไม่ค่ะฉันไม่เคยเดทกับพวกเขาก็ไม่ได้โกหกทั้งหมดนี่ในเมื่อเธอไม่เคยถือว่าการนัดเจอตามร้านกาแฟเป็นเดทจริงๆเสื้อเธอไหลจากไหล่อีกหนและคราวนี้เธอตัดสินใจจะปล่อยมันไว้อย่างนั้นใช่ว่าจะมีอะไรโผล่มาเสียเมื่อไหร่และเธอก็เหนื่อยกับการดึงมันกลับมาเข้าที่แล้วด้วย แต่ยังไงคุณก็ต้องระวังตัวไว้นะอีกครั้งที่เขาโน้มตัวมาเล่นกับเทียนห่วงผมหรือครับ ด้วยไหล่ผึ่งผายกล้ามแขนโตๆและมือแข็งแรงเขาสามารถจับเธอพาดและวิ่งออกไปสักไมล์สองไมล์ได้อย่างสบายๆเขาแผ่ความมั่นใจในตัวเองกับความเก่งกล้าสามารถออกมาแต่ความมั่นใจหยุดยั้งฆาตกรผู้มุ่งมั่นไม่ได้หรอกคุณอยากให้ฉันเป็นห่วงคุณหรือเปล่าล่ะ ขึ้นอยู่กับว่าว่าอะไร เขามองเปลวเทียนที่วูบไหวอยู่พักใหญ่ก่อนจะเงยหน้าขึ้นเสียงของเขาลดต่ำเป็นเสียงทุ้มนุ่มซึ่งทำเอาเธอเสียวซ่าน ว่าคุณห่วงผมเรื่องไหน รูซี่ในวัยสามสิบสี่ปีเจอผู้ชายมามากพอที่จะรู้ว่าบทสนทนานี้มุ่งหน้าไปทางไหนแล้วส่วนหนึ่งในตัวเธอก็อยากไปทางนั้นเสียด้วย ก็ส่วนที่หลงเสน่ห์ควินอย่างหาสาเหตุและคำอธิบายไม่ได้นั่นแหละส่วนเดียวกับที่รู้สึกว่าเสียงทุ้มแมนของเขาได้ไหลไปทั่วผิวเนื้อและสายตาเขาลูบไล้เนื้อตัวเธอไปทั่วแม้กระทั่งตอนเขามองตาเธออยู่ แต่เธอก็ไม่ยอมให้เจ้าส่วนนั้นได้ทำตัวไร้เหตุผลเพราะเธอได้รับบทเรียนมามากพอแล้วเซ็กกับผู้ชายที่รู้จักย่อมดีกว่าจริงอยู่เธอเคยขึ้นเตียงกับพวกปิ้นป้อนหรือทุเรศมาพอสมควร แต่อย่างน้อยเธอก็รู้จักไอ้ปิ้นป้อนหรือไอ้ทุเรศพวกนั้นมาระยะหนึ่งก่อนจะขึ้นเตียงด้วยมันอาจจะต่างกันไม่มากนักแต่มันก็เป็นความต่างที่สำคัญ เล่าเรื่องกิจการประปาของคุณบ้างสิคะเธอบอกชักนำสู่หัวข้อเหมาะสมปลอดภัยและน่าเบื่อ เขาหัวเราะอยู่ในลำคอก่อนจะบอกเธอว่าทุกวันนี้เขาดูแลด้านการบริหารมากกว่าไม่ได้ใกล้การติดตั้งส้วมหรือเดินท่อเลยและภายในไม่กี่นาทีเรื่องที่คุยก็เปลี่ยนจากธุรกิจประปามาเป็นการล่าสัตว์เธอได้รู้ว่าเขามีสุนัขพันธุ์ไอริชเซนเตอร์อยู่ตัวหนึ่งกำลังฝึกไว้ใช้เวลาไปยิงนกและเนื่องจากเธอไม่ได้สนใจเรื่องสุนัขล่านกเลยสักนิดเธอจึงแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมตัวเองถึงไม่รู้สึกเบื่อเลยบางทีอาจเป็นเพราะว่าควินสนุกกับหัวข้อนี้ได้อย่างเห็นได้ชัดหรืออาจเป็นเพราะเขาดูดีมากเวลาเล่าเรื่องหรืออาจจะทั้งสองสาเหตุก็ได้ สาวเสิร์ฟเดินมาที่โต๊ะตอนลูซี่ดื่มโมฮิโต้หมดแก้วพอดี หล่อนยิ้มทอดสะพานให้ควินอีกครั้ง แต่เขาแทบจะไม่เหลือบแลเลย เขาถามลูซี่ว่าอยากได้เครื่องดื่มอีกหรือเปล่า หรือจะเป็นดินเนอร์ก็ยังไหว เธอปฏิเสธและเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าถือหนังงูของโดเช่แอนกาบาน่าของเธอ คืนนี้เธอจะต้องเขียนอีกอย่างน้อยสิบหน้า ถ้ายังอยากให้หนังสือเสร็จทันเส้นตาย เธอควักเงินออกมาสิบดอลลาร์ แต่ควินยืนยันจะเป็นคนจ่าย เขาช่วยเธอใส่เสื้อโค้ท แต่หนนี้นิ้วเขาไม่ได้แตะโดนต้นคอของเธอเหมือนครั้งก่อน เธอผูกเข็มขัดที่เอว แล้วจึงยื่นมือให้เขา ขอบคุณค่ะ แต่แทนที่เขาจะจับมือเธอ เขากลับฉวยต้นแขนเธอและบอกว่า ผมจะเดินไปส่งคุณที่รถ ไม่ต้องหรอกค่ะ ผมรู้ว่าไม่จำเป็น แต่ผมอยากทำ ทั้งสองเดินไปยังทางเข้าร้าน เขาต้องปล่อยแขนเธอเพื่อเปิดประตูให้ คุณจอดรถไว้ตรงไหน ห่างแบรนด์น็อกไปประมาณครึ่งช่วงตึกค่ะ สายลมยามค่ำปะทะใบหน้าลูซี่แล้วมุดลงโค้ท เธอรวบปกโค้ทเข้าด้วยกัน แสงจากร้านอาหารและบาร์ที่ขนาบสองฟากถนนหมายเลขแปดส่องทางเดินสว่างเป็นช่วงๆ ขณะพวกเขาเดินไปยังรถของลูซี่ นานๆ เสียงหัวเราะจากบาร์ก็เล็ดลอดมาสู่ความมืดด้านนอก และกลบเสียงฝีเท้าของเธอยามส้นกระทบพื้นคอนกรีต แขวนควิ้งกว่นมาโดนเธอทีหนึ่ง แต่นอกเหนือจากการลุกช่วงสั้นๆนั้น เขาก็ไม่ถูกเนื้อต้องตัวเธออีก วันจันทร์ไปดินเนอร์กับผมนะ เขาบอกขณะทั้งคู่กำลังเลี้ยวตรงมุมถนน วันจันทร์ก็อีกสองวันละสิ ส่วนลึกของสมองเธอรู้ว่าเธอไม่ว่าง แต่ตอนนี้เธอจำไม่ยักกันได้ว่ามีนัดทำอะไร แต่ถึงจะไม่นัด เขาก็ลุกแรงเสียจนลูซี่ไม่รู้ว่าควรจะเป็นปลื้มหรือควรจะรู้สึกคุกคามดี แหม ไม่รู้สิคะ คงเป็นเพราะเขาหอยห่างจากการเดทไปนาน เลยลืมกฎของการเดทไป เพราะรู้กันว่ากฎข้อที่หนึ่ง เราต้องแกล้งทำเป็นเฉยไว้ก่อนจนกว่าจะแน่ใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ช่วงนี้ฉันไม่คิดจะเดทกับใครจริงๆ งั้นคุณเรียกคืนนี้ว่าอะไร เว้นให้เป็นกรณีพิเศษ เธอถูกใจเขา เรื่องนั้นปฏิเสธไม่ได้ เหมือนที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าผู้ชายคนนี้แผ่เสน่ห์ทางเพศชนิดสมองชาวาบ เสน่ห์แบบที่ทำให้สาวๆผ้าหลุดก่อนที่หล่อนจะจำได้ว่าต้องบอกว่าไม่นั่นแหละ ทั้งสองเดินออกมาจากแสงสว่างจ้าตรงหัวมุม แล้วลูซี่ก็มาหยุดยืนข้างรถของเธอ งั้นก็ยกเว้นอีก แสงไฟอ่อนๆจากร้านซีร็อกที่ปิดแล้วส่องทางเดินมาจนถึงขากางเกงของควินกับหัวรองเท้าของลูซี่ เธอสั่นหัวและเปิดกระเป๋า ฉันไม่รู้จักคุณดีพอ ผมแก้ปัญหานั่นได้เดี๋ยวนี้เลย เขาดึงกระเป๋าเธอไปปิดมันและโยนมันใส่หลังคารถ เธอแหงนมองใบหน้าเขาที่หลบซ่อนในเงามืด คุณทำอะไรเนี่ย เขาลูบไล้แขนเธอขึ้นมาถึงหัวไหล่ แล้วมือนั้นก็ซุกหายเข้าไปในเรือนผมของเธอ เขาประคองหลังศีรษะของเธอเอาไว้ ทำสิ่งที่ผมอยากทำมาตลอดคืน เขาพูดไม่ดังไปกว่าเสียงกระซิบ แล้วริมฝีปากของเขาก็เคลื่อนเข้ามาหา เธอดันอกเขา ตั้งใจจะหยุดเขาไว้ แต่พอเขาบอกว่า ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเข้ามาในบาร์ ผมก็อยากจูบคุณแล้ว เธอลืมเรื่องจะหยุดเขาเสียสนิท เขาดึงศีรษะเธอให้แหงนขึ้นอย่างนุ่มนวล ริมฝีปากเธอเผยออก เริ่มจากตรงนี้ที่ปากคุณ มือของลูซี่กำสลับคายสเวตเตอร์ของควิน เหนือกล้ามอกกำยำของเขา ริมฝีปากเขาบดขยี้ปากของเธอและครอบครองมันอย่างอบอุ่นอย่างมิอาจต่อต้าน ฝ่ามือเธอเลื่อนไปกุมหัวไหล่ขณะเขาสอดลิ้นเข้ามาในปาก พยายามจะยั่วและรุกเร้าให้เธอตอบสนอง เขามีรสชาติเหมือนเบียร์ที่เขาดื่มนิดหน่อย แต่รสชาติส่วนใหญ่เช่นเดียวกับผู้ชายที่กำลังคิดเรื่องอย่างว่าอยู่ในสมองมากกว่าอย่างอื่น เธอควรจะตกใจ ซึ่งเธอก็ตกใจจริงๆ แต่เธอชอบรสชาติในปากมากกว่า มันเหมือนของร้อนอร่อยๆ และมันก็ไหลลงไปสร้างความอบอุ่นถึงท้องน้อย นิ้วเท้าในรองเท้าโดนนั่นเจพาร์ทเนอร์ของเธองอเข้าหากัน ส่วนนิ้วมือก็จิกเข้าไปในสเวตเตอร์ถักของเขา มือเขาไม่เคยแยกจากหลังศีรษะของเธอ ริมฝีปากเขาก็ไม่เคยห่างจากริมฝีปากของเธอเช่นกัน แต่เธอกลับรู้สึกราวกับถูกเขาจูบไปทั่วทุกหนแห่ง ปากชุ่มชื้นของเขากลืนกินเธอ สูบเอาเหตุผลกลืนหายและปลุกเร้าไปทุกอนูในตัว เธอแทบไม่รู้จักเขา แต่เธอกลับไม่แคร์เรื่องนั้น ขณะเขาปรนเปรอเธอด้วยจูบ จูบที่ทำให้เธอรู้สึกเสมือนหนึ่งอยู่กลางเปลวเพลิง กำลังถูกเผาทั้งเป็นบนฟุตบาทใจกลางเมืองบอยซี เธอครางออกมาและเอนไปซบเขา เขาเงยหน้าขึ้นก่อนจะเอ่ยปากไม่ห่างจากริมฝีปากชุ่มฉ่ำของเธอ มาเจอผมอีกนะ นี่ไม่ใช่คำถาม เธอก็พยักหน้า ค่ะ วันจันทร์ ค่ะ เขาปล่อยแขนและถอยไปด้านหลัง ด้วยความมึนงง เธอจึงได้แต่จ้องเงาดำบนใบหน้าของเขาอยู่อย่างนั้น สักพักก็ยกมือแตะผิวบอบบางใต้ริมฝีปากด้านล่างที่เมื่อคู่คางของเขาได้บดเบียด เธอสงสัยว่าเขาจะทิ้งรอยไว้ไหม ผมทำคุณเจ็บหรือเปล่า บางแห่งเจ็บเวลาโดนแตะไม่เป็นไรค่ะ เขาช้อนคางและเงยหน้าเธอไปทางไฟถนน นิ้วโป้งเขาแตะอยู่ที่ขากรรไกรของเธอ จากนั้นเขาก็โน้มหน้าลงมาจูบเบาๆ ตรงผิวใต้ริมฝีปากล่างของเธอ ขอโทษ เธอรู้สึกถึงลมกระซิบบนผิว ลมอุ่นนั้นพัดโครงคางเธอก่อนจะผ่านไปลำคอด้านหลัง ผมลืมตัวไปหน่อย เธอหลับตาและรอให้ริมฝีปากเขาประทับริมฝีปากเธอใหม่ ลูซี่ คะ คุณจะกลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้ตามลำพัง หรือคุณจะไปกับผม เขาถอยหลังไปอีกก้าว สายลมเย็นพัดผ่านระหว่างแผ่นอกของเขากับเสื้อโค้ทของเธอ แทบลดความร้อนแรงบนแก้มเธอไม่ได้เลย ว่าไง ลูซี่ลืมตาพร้อมกระแอม ฉันจะไป เธอไม่เชื่อเรื่องรักแรกพบ ตามลำพัง เธอขอทิ้งเรื่องพวกนั้นไว้ให้คนโรแมนติกกับนักเขียนนิยายโรแมนติกแบบเคท แต่ราคะ ราคะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ราคะแรกพบต่างหากที่ลูซี่เชื่อว่ามีอยู่จริง ก็เธอกำลังจ้องหน้ามันอยู่นี่ไง มันทำให้เลือดลมเธอผิดปกติ ทำให้เลือดไหลลงไปรวมแถวท้องน้อย และทำให้เธออยากตามควินไปทุกหนทุกแห่งที่เขาอยากพาเธอไป แต่แทนที่จะไป เธอกลับหันไปหยิบกระเป๋า จูบได้ดูดเอาสติและความมีเหตุผลของเธอไป เธอเลยต้องมาเจอควินอีก เธอไม่ตั้งใจจะตอบตกลงในเมื่อมีหลายเหตุผลให้ปฏิเสธ เธอยังไม่รู้จักเขาดีและไม่แน่ใจว่าเชื่อเรื่องที่เขาพูดถึงครึ่งหรือไม่ มีบางอย่างในตัวเขามุ่งมั่นไปนิด บางอย่างที่บอกเธอว่าเขารุกมากไป มีบางอย่างผิดปกติ บางอย่างที่เธอมองไม่ออก แต่ด้วยเหตุผลซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องพวกนั้นดูจะไม่สำคัญเลย ราตรีสวัสดิ์ควิน เธอบอกแล้วเดินอ้อมไปอีกฝั่งของรถ เธอมองผ่านหลังคา บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปยังโครงร่างของเขาที่ตัดกับแสงไฟสลัวจากร้านซีร็อกด้านหลัง เขาสูง คมเข้ม และดูดีเป็นพิเศษ ด้วยจูบเดียวเขาได้เปลี่ยนอะไรแปลกๆให้กลายเป็นเดทแท้จริง ผมจะติดต่อไปเรื่องวันจันทร์ เมื่อมีรถคั่นกลางระหว่างพวกเขาแบบนี้ สมองของเธอค่อยแล่นนิดหน่อย เธอจำนัดวันจันทร์ของตัวเองได้แล้ว เธอได้ตั๋วฮอกกี้มาสองใบ ตอบแทนการขึ้นพูดที่งานชุมนุมนักเขียน เธอตั้งใจจะชวนอเดลไปดู เพราะอเดลชอบฮอกกี้พอๆกับลูซี่ ฉันลืมไปว่ามีตั๋วเข้าชมทีมสตรีทเฮดคืนวันจันทร์ เธอบอกนี่เป็นข้ออ้างใช้ยกเลิกเดทได้อย่างสมบูรณ์ แต่เธอกลับถามเขาไปว่าอยากไปดูด้วยกันไหมคะ ดินเนอร์ก่อน ได้เลย เธอมีทางออกสวยงามแล้ว แต่เธอไม่ใช้ เธอจะพบเขาอีก และใครก็ได้ช่วยเธอด้วย หากเขาแตะต้องเธอมากกว่าศีรษะด้านหลังของเธอ จบตอนที่สี่ โปรดติดตามต่อไปในตอนที่ห้า ซึ่งจะเป็นตอนที่จะให้สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกรับชมเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ